เผือกญี่ปุ่นต้มนะคะ ซาโตอิโมโนะ นิโกโรกาชิ
ก่อนอื่นล้างปอกเปลือกนะคะ ล้างน้ำเอาดินออกนะคะ ตามซุปเปอร์มาร์เก็ตนะคะ บางร้านก็จะล้างไว้แล้วนะคะ ไม่ต้องล้างมากก็ได้ค่ะ แต่อันนี้เราซื้อมาจากร้านขายผักค่ะ ค่อนข้างมีดิน เลอะอยู่เยอะหน่อยนะคะ
วิธีปอกเปลือกนะคะ ตัดส่วนหัวแล้วก็ส่วนท้ายทิ้งก่อนค่ะ แล้วก็ปอกให้ได้เป็นแปดเหลี่ยมนะคะ ตัดส่วนหัว อีกด้านหนึ่งก็เช่นกัน ปอกด้านข้าง กลับด้าน ปอกฝั่งตรงข้ามกัน กลับมาด้านที่เหลือ แล้วก็หันมาปอกฝั่งตรงข้าม นี่คือเราปอกไปแล้วสี่ด้านนะคะ แล้วก็ปอกด้านที่เหลือค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ รวมเป็นทั้งหมดแปดด้านนะคะ แล้วก็ล้างน้ำค่ะ เพราะว่าค่อนข้างจะลื่นนะคะ ปอกเปลือกเสร็จแล้วค่ะ ล้างน้ำอีกรอบนึงนะคะ ต่อไปเราจะนำไปต้มนะคะ เริ่มจากผสมน้ำปรุงนะคะ น้ำเปล่า สองร้อย มิลลิลิตรค่ะ น้ำตาลทรายนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะ ชิโร่ดาชินะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะครึ่งค่ะ มิรินนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะ สาเกค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะ และโชยุนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะเช่นกันค่ะ ผสมน้ำปรุงเสร็จแล้วเราก็ใส่เผือกญี่ปุ่นลงไปค่ะ แล้วก็ตั้งไฟปานกลางนะคะ ใช้กระดาษฟอยล์นะคะ ขยำค่ะ ให้ได้ขนาดพอดีกับหม้อนะคะ กระดาษฟอยล์นะคะ จะช่วยดักฟองค่ะ หากใครมีกระดาษดักฟองก็นำมาปิดได้เลยนะคะ วิธีนี้นะคะ เป็นการประหยัดเวลาค่ะ ไม่ต้องคอยช้อนฟองทิ้งนะคะ เมื่อเดือดแล้วนะคะ ให้เบาไฟอ่อนค่ะ ต้มต่อไป สิบห้า นาทีนะคะ เมื่อครบ สิบห้า นาทีแล้วนะคะ ตักฟอยล์ทิ้งค่ะ เราจะเห็นว่าในหม้อนี่นะคะ ไม่มีฟองเลยค่ะ เคี่ยวต่อไปอีกนะคะ ประมาณ สิบ นาทีค่ะ ต้มครบ สิบ นาทีแล้วนะคะ ตักขึ้นนะคะ เทน้ำใส่ลงไปนิดหน่อยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เผือกญี่ปุ่นต้ม ภาษาญี่ปุ่นนะคะ ซาโตอิโมโนะนิโกโรกาชิค่ะ เป็นเครื่องเคียงนะคะ กินกับข้าวก็ได้ กินเล่นก็ได้ ใส่เบนโตะ หรือใครทานไม่หมดนะคะ เก็บใส่ตู้เย็นไว้ได้ สาม วันค่ะ